อันนี้จะเป็นน้ำออร่านะคะของบริษัท PHHP นี้เราจะมาแกะหัวเชื้อกันใหม่ๆเลยนะคะ หัวเชื้อของเขาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีถ้วยนะคะเป็นตัวนะคะผสม เราจะผสมให้ลูกค้าแบบใหม่ๆสดๆเลยนะคะ น้ำ 500 มิลลิลิตรนะคะ ใส่ที่ 5 นะคะ ขีดแรกนะคะ 5 ml ค่ะ นี่นะคะ 5 ml ใส่ไปเลย คลอโรฟิลล์นะคะ ใส่ไปขีดเดียวก็เข้มข้นแล้วเห็นไหมคะ ว่าคลอโรฟิลล์ของเราเนี่ยเข้มข้น 100% นะคะ มีคุณประโยชน์มากมาย ดื่มต่อวันนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ มีแรงไม่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงแน่นอน เราบริการส่งถึงที่นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยเนาะ แล้วก็ส่งไปรษณีย์ทั่วประเทศนะคะ ทั่วภูมิภาคนะคะ ส่งไปรษณีย์นี่จะเป็นหัวเชื้อนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายวันนี้